เอาละครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงนายนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน map Steal a Brainrot นะครับแล้วตอนนี้นะเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับคุณดูนะเรามีนัดกิจกรรมอัปเดตเกมนี้นะครับในตอนตีสองนะคุณดูนะในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Sammy เนี่ยได้มีนัดบอกว่าจะทำการอ่าให้เราเนี่ย craft เจ้า pig ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเจ้า pig เอ่อชิลลิงชิลี่นะครับเราสามารถ craft ได้อีกรอบหนึ่งหวังว่าเราจะสามารถ craft ทันด้วยนะคุณดูนะแล้วก็ในอัปเดตครั้งนี้นะครับมีตัวใหม่เข้ามาด้วยมันจะมีชื่อว่าเอ่อเบอร์กูโล and ฟรายยูโรนะครับผมเห็น base ราคามันเนี่ย base base เลยนะไม่ติด buff อะไรเลยสามารถผลิตเงินได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านต่อวิ โคตรโหดทุกคนเอาเป็นว่าในอัปเดตครั้งนี้นะครับผมจะได้ตัวดีๆได้ตัวโหดๆหรือเปล่าในคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมยี่สิบไลค์ด้วยนะครับคนดูนะแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วนะเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Grow a Garden map เก้าสิบเก้าคืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบงานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ เอ เอฟ เค ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละสิบบาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย เอ เอฟ เค หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับก็ฝากร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับคุณดูนะใครอยากได้ตัวโหดใน map Steal a Brainrot เนี่ยร้าน Nemo Shop เขาก็มีนี่ครับอ่าฮะตอนนี้ก็เคลียร์คลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พอมีที่ว่างให้เราได้เก็บตัวใหม่อยู่นะครับคุณดูแล้วก็นี่นะครับผมได้เตรียมวัตถุดิบในการ craft pig มาไว้แล้วนะครับก็จะเป็นเจ้าจระเข้พิซซ่าแล้วก็โรสนูไมฮอสปอร์ตนะครับแล้วจะเป็นเจ้าซิกเซเว่นนะครับบอกเลยว่าเตรียมพร้อมเรียบร้อยหวังว่าเราจะได้เจ้าตัวชิลิงชิลี่อีกสักตัวหนึ่งนะครับมันผลิตเงินเยอะมากเลยดูดิ ผลิตเงินสามร้อยกว่าล้านเลยนะฮะโอ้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 นี่ของใหม่ของใหม่ทุกคนนะ lucky block แอดมินแบบเป็น Lost lucky block
Tralalero tralala.
อ๋อตาลาลีโลตาลาลามา <laughs> เดี๋ยวจะไปของดีมันออกมาพูดรัวๆเลยวะ
Los Lucky Blocks.
เฮ้ย Lost lucky block โอ้โหนี่ของใหม่นะเนี่ยคนดูนะอะไรอะ The Rare Brainrot in the Lost Lucky Block เหรอมันคือตัวอะไรนะเมื่อกี้หกเจ็ดไหมหกเจ็ดไหมอัปเดตในยี่สิบเก้านาทีนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราลองเปิดดูเลยดีกว่ามันจะเป็นหน้าต่างไงนะคุณดูนะเปิดไปอ๋อมันจะเป็นแนว Lost ตระกูล Lost ทั้งหมดเลยเหรอ Lost หกเจ็ด ครับ Lost โอโอคาริโทส <laughs> Lost โอกานะครับโอ้ย Hi everyone เอาสวัสดีครับ Sammy ได้หยิบทาโก้มากินหรือเปล่าเนี่ยอ้าวคูณสี่มาเว้ยก็ดูเปิดมาปุ๊บคูณสี่มาเลย Let's go Sammy ขอตัวดีๆนะครับคืนนี้อ่าให้มันคุ้มค่าแก่การแบบตื่นนอนขึ้นมา Let's check out the new ritual เฮ้ยมีของใหม่อ่ะ you can do this with สี่กะกะกะโอ้โหสี่ตัวอีกแล้วมันจะมีอันไหนไหมที่เราต้องทำแค่สามตัว
Los Carcheritos.
ฮะอะไรโลสกาเกลิสดโอ้เอาเนี่ยเหรอ เอาเนี่ยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
Los Carcheritos.
เฮ้ยเฮ้ยผมซื้อทัน <laughs> <laughs> ก็โดผมซื้อทัน <laughs> The winner get lost คาเคอร์คริสโต โอ้ยมันแอบมาอยู่ตรงนี้คนดู ดีนะผมมองทันแล้วรีบวิ่งมาซื้อนะครับ โอ้นี่ไงเก้าอี้ใหม่ โอ้เก้าอี้จิ๋วน่ารักน่ารัก อันนี้คือเราทำการทำบูชายันใช่ไหมอันนี้น่าจะต้องทำบูชายันนะครับ เราถึงจะได้ตัวนี้มาแต่ว่าอ่าผมตาดีนิดนึงผมตาดีนิดนึงเลยได้มานะคุณดู โอ้โห อ่ะเดี๋ยวขอเปิดตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ Lucky Block Lost Lucky Block ตัวอะไรหุ้ยอยากได้ Lost หกเจ็ดอะ Lost หกเจ็ดโอ้ได้ Lost ตุงตุง <laughs> ขายเลย ไม่เอาไม่เอา Lost ตุงตุงอยากได้ Lost หกเจ็ดผมรออยู่นะ ผมรอรถ Sammy อยู่นะเนี่ย นี่ไงตู้มาแล้วตู้มาแล้วทุกคนตู้มาแล้วนี่ไงฮะอุ้ยใช้อันเดิมเลยใช้อันเดิมเลยไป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 ยกยกยก ยกเลยครับทุกคน ยกเลยฮะ ยกเลยฮะ ของดีมาแล้ว ของดีมาแล้วหลบหลบหลบไฟหลบไฟไม่โดน Sammy เหลี่ยมด้วย โอเค เยี่ยมนะครับ มามามารีบเสกรีบเสกก่อนที่ของมันจะหมดทุกคน <laughs> รีบเสกออกมาเลยผมไม่สนละโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าเล่นกันอย่างนี้อย่าอย่าเล่นกันอย่างนี้อย่าเล่นกันอย่างนี้โอ้ยโอ้โหมันเล่นผมผมโดนเล่น ผมโดนผมโดน Sammy เล่น <laughs> กลับมา กลับมา อย่าพึ่งโอ้ยโอ้ยมันมันซ้ำมันซ้ำโอ้โห ผมโดนขัดขวาง ขัดขวางไม่ไม่มีอะไร มันขัดขวางผมได้ <laughs> ไม่มีอะไร มันขัดขวางความหิวตัวของผมได้ครับทุกคน ไปไปวิ่งสู้เขาลุงทำได้ครับทุกคนเหลือตัวสุดท้ายแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วอืมมานี่เลยมานี่เลย เอาเว้ยเอาเว้ยผมจะได้เสกอีกตัวหนึ่งแหละคนดู มันต้องติด buff ดีๆ มันต้องติด buff ดีๆ กด spawn มาเลย <laughs> ชีลิงชีลีชีลิงชีลีติดไอ้นี่ไหม ติดหญิงหยางไหม ติดหญิงหยางไหมก็ดูชีลิงชีลี่ โอ้โหติดกบ yo สองร้อยกว่าล้าน yo bro bro สองร้อยกว่าล้าน bro โอ้สามร้อยล้านแล้วตอนนี้ อ่าเหมือนจะไม่ติดอย่างอื่นเลยนะครับคนดูนะอ่ะกดซื้อไปเลยชีลิงชีลีโอ้ตัวที่สอง <laughs> ตัวที่สอง everybody โอ้โหตัวละสามร้อยล้าน ตัวนี้ก็สามร้อยหกตัวนี้ก็สามร้อยสิบสองโอ้ my god อันไหนเปิดดูตรงนี้สิเราจะโชคดีอีกไหม Sammy มอบโชคมาให้ผมหน่อยมา Sammy มา มอบโชคมาลอสซุงตุง <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ย โอ้ นี่ไง brainrot เนี่ยลอสหกเจ็ดเนี่ยลอสหกเจ็ดคือตัวที่ rare ที่สุดนะครับ โอ้ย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  Sammy Sammy อย่าอย่าอย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ Sammy Sammy อย่าทำอย่างนี้ นี่ผมเดินซิกแซกด้วย ผมเดินซิกแซกด้วย มันเล่นผมไม่ได้แน่ ผมบอกเลย Sammy มันเล่นผมไม่ได้ อุ้ยคูณหก lucky มา มามาคูณหก lucky thank you ครับ Sammy อ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องเลยแล้วกันทุกคนระหว่างรอ นี่ เปิดกล่องไปเลย เปิดไป เปิดไปรัวๆ เปิดไปรัวๆ ได้ตัวอะไรไม่รู้แหละ ได้ตัวอะไรไม่รู้ว่าเปิดไปก่อน เปิดไปก่อนครับ อือหือเค็ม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 เลยทุกคน อุ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเต่า Lost Turtle นี่ไงเต่า <laughs> ได้ Lost Turtle มาทุกคน เฮ้ยผมได้ Lost Turtle มา <laughs> เต่า มันต้อง craft ป่ะ นี่ไงลอสโซโทผมได้มาแล้ว เฮ้ยไม่ต้อง craft เลย ชุดไอสปาวอัด secret lucky box อุ้ยบะมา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 เฮ้ยมาเลย มาเลย secret lucky box อะมาเลย Sammy spawn lucky box เร็วๆนี้อ่าได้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 รอเลยรอเลยผม on ไว้สองตัวนะครับ on รหัสลุงหน่วยไว้ด้วย นี่ไง lucky box มาละ ยิงหยางไหมเนี่ยอ๋อไม่ใช่โอ้ยโดนระเบิดเต็มโดนระเบิดเต็มเลยโอ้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 โหไม่ติดเลยเหรอโอ้ไม่ติดอ๋อติดนิดนึงนิดนึงอ่ะติดวูบวาบ <laughs> ติดวูบวาบนะครับโอเค ติด <laughs> อย่างเดียวด้วยอ่ะไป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 โอ้ชิลลี่ก็ยังไม่หมดนะเหลือสามหมื่นเนี่ยเออนี่ผมรอ
Lucky Block.
spawn ตอนไอ้นี่ได้นะเนี่ยหญิงหยาง <laughs> ผม spawn ตอนหญิงหยางได้นะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแอบเรา spawn ตอนนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วแหละคือไม่อยากรอนานไงรอนานเดี๋ยวมันหมดเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเสกคุณสิมารัวๆเสกหญิงหยางมาให้รัวๆเลยเหรอ เฮ้อ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 นึงนึงอ่ะอ่ะหมุนอ่ะหมุนอ่ะปั่นอ่ะหมุนอ่ะปั่นอ่ะเรียบร้อยหมด <laughs> ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่คุ้น mutation นี้ <laughs> ผมไม่คุ้น mutation นี้เออ brainrot school อ๋อ mutation ของไอ้นี่เหรอทำไมผมไม่เคยเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าผมไม่ได้สังเกตโอ้จอมจอมจอมซาฮอร์มาอีกแล้วจอมจอมจอมซาฮอร์ <laughs> จอบจอบติด bubble gum ไหมจอบจอบเว้ยเฮ้ยสองตัวเลยเหรอเฮ้ย
Job.
เฮ้ย
Job, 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 sahur.
เราสามารถเอาจอบจอบจอบมาทำพิธีกรรมได้ใช่ไหมต้องใช้สี่ ตัวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
Job, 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 sahur.
เออ maybe job job little soon นี่ไง คือผมต้องไปขโมยโทรศัพท์แฟนมาใช้นะครับ เราถึงจะครับเอสามารถทำพิธีกรรมบูชายัญได้กากากาครูครูมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Los Carpitos.
นี่ นี่แอบมาเนี่ยแอบมาเนี่ยโห Sammy Sammy เล่นที่เผลอกันแบบนี้มันไม่ดีนะ Sammy แอบเปิดมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ตัวที่สองเนี่ยคุณดูนะมาเปิดกล่อง lucky box ดีกว่าได้อะไรดูสิ ลอสอะไรลอสหกเจ็ดไหมเฮ้ย ว้าวลอสจ็อบซีโตสโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะที่เราจะได้ตัวนี้เนี่ยคนดูโอ้วันนี้ดวงดีนะ เออช่วงนี้รู้สึกว่าดวงผมดีมากๆเลยทุกคนไหนดูสิ อ่าหมดแล้วหมดแล้วมีใครได้กันบ้างคนดูมีใครได้ตรงนี้ไหมอ่ะมีใครได้ตัวไหนคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วก็ได้ตัวผลิตเงินราคาเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกผมดิผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนดูเนี่ยของดีมีไหมเจอของดีกันหรือเปล่าในตอนแอดมินบิวอัปเดตเนี่ย Sammy เบสมาเอ้า Sammy เบสเดี๋ยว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 แป๊บนึง Sammy เบสมาไหนดูซิ อ่าโอ้ไม่มีเลยเหรอ <laughs> ไม่ไม่มีของดีเลยเหรอ Sammy โอ้ไม่ต้องมาละไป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 ไหนก็ไป Sammy ไป <laughs> ไล่ละไปไหนก็ไปไป Sammy ไปโอ้ของดีๆไม่มาเลยอุ้ยคูณแปด คูณแปดสตรอเบอรี่มันต้องมาแล้วปะ เออคูณแปดแบบเนี้ยช้าง โอ จี สตรอเบอรี่มันต้องมาแล้วปะคือถ้ามานี่ผมบอกเลยนะเป็นพระคุณแก่ช่องของเรามากๆเลยช่องเรานี่แบบถือว่าถือว่ามีบุญนะได้เห็นช้างสตรอเบอรี่เนี่ยอ่ะสตรอเบอรี่ไม่มานะครับจีราฟ้ามาแทนจีราฟาเซเรสตีมาแทนนะฮะโอ้ไม่เอาโอ้นี่ผมเหลือ lucky block คูณสี่ห้าสิบนาทีเลยเหรอไม่ต้องนอนกันพอดีนะคุณดูผมมีหวังว่าตัว secret มันจะออกมาถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวกากแต่ขอ secret ออกมาสักตัวหนึ่งพอใจละโอ้ในที่สุดคูณสี่มันก็มีผลนะ <laughs> ลาวาค่ามาทุกคนคูณสี่ลาวาค่ามาผมรอมากี่อาทิตย์นานมากแต่ไม่เอาแล้วกันนะคนดูนะส่วนนี่มีเจ้านี่มาด้วยยิงอย่างเต้เต้เต้ซาฮูนะครับอุ้ยมันสวยดีวะ
Tete Saur.
<laughs> สวยสวยปนน่ากลัวนะนี่ดูดิ ขาวแค่ตากับปากที่เหลือดำหมดเลยดำทั้งตัวแล้วลาวาค่าออกมาแล้วเหรอลาวาค่าออกมาอีกแล้วเหรอ สวัสดีครับลาวาค่าอันนี้ secret เดินออกมาเองแล้วนะครับจากบูธคูณสี่นะคนดูนะลาวาค่าอีกหนึ่งตัวตัวอื่นได้ไหม <laughs> ตัวอื่นได้ไหมออกมาสองตัวแล้วเนี่ย secret เนี่ยโอเคตอนนี้หมดคูณสี่ไปแล้วนะครับ secret ออกมาสองตัวเองนะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องนี้เลยดีกว่านี่ Lucky Box Secret นะครับถึงแม้ว่า Secret จะไม่ออกแต่ว่าเรามีกล่องกล่อง Lucky Box สองกล่องนะครับอ่า Lucky Box Secret ด้วยนะประเด็นนะอ่ะกดเปิดเลยกล่องแรกของเรานะครับมาได้ตัวอะไรขอตัวดีๆขอตัวดีๆไม่เอาเต่า โย่ วัดก็ดูโอ้อีโซเซโคล่าโอ้โหร้อยห้าสิบล้านโย โยเดี๋ยวขออัญเชิญรหัสลุงนวยเข้ามาอีกกล่องหนึ่งเนี่ยครับคุณดูนะอีกกล่องหนึ่งอยู่ในรหัสลุงนวยนะคือถ้าแบบตัวลุงนวยมาแล้วผมหยิบมาสุ่มนะครับแล้วผมสุ่มได้เจ้าอ่าสปาเกตตี้นะเดี๋ยวผมไปทำบุญให้ Sammy เลยคุณดู <laughs> อ่า secret ตรงนี้ ขโมยมาเลย <laughs> ขโมยมาเลยทุกคนติดโกด้วยนะอ่าฮะ ไหนถ้าได้ถ้าเราได้แบบเจ้าสปาเกตตี้เนี่ยมันจะบวกเยอะไหมคนดูติดโกอย่างเดียวอ่ะมาลุ้นเลยดีกว่า ไม่เอาเต่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เต่าอะไรก็ได้อ้าว แม่งย้อนกลับเฉยเลยคนดู <laughs> โอเค ย้อนกลับเฉยเลยเอาไม่เป็นไรวันนี้เราได้ของดีมาเยอะมากนะครับโอ้โหของดีที่เราได้นะครับตัวแรกนี่คือตัวนี้เลยนะครับคุณดูนะชีลินชีลีนะครับสามร้อยหกล้านเลยนะโอ้โหผลิตเงินดูมากตัวที่สองเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับคุณดูจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยรอสจ็อบซีโตสนะครับ โคตรเวอร์ส่วนตัวที่สามตัวสุดท้ายปิดเกมปิดคลิปของวันนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าอีโซกเซโคล่านะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านเลยนะถ้ามันติด buff เยอะกว่านี้เนี่ยผมว่าแบบโหดบอกเลยโหดมากแต่ว่าที่ติดแค่ buff เดียวเนี่ยตัวกี่เปอร์เซ็นต์วะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสออก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้มาด้วยใน Secret Lucky Box โอ้ตัวนี้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนแต่ว่าผมได้ตัวนี้มาก็ถือว่าดีใจมากๆแล้วนะ <laughs> เจ้าบ้านนกนะครับมันมันคือบ้านนกไหมหรือว่าอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็นว่านะครับวันนี้ผมดวงดีมากๆเลยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะไปแล้วนะครับจุ๊บๆไปเจอกันคลิปหน้า